ดูครับดูครับน่าทานหรือเปล่าครับอ่าโคตรหอมเลยครับ อ่าเดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเลยครับ อันนี้เป็นเขียดนะครับเนาะเขียดที่พ่อแม่ ไปหามาได้นะครับผมเลยจัดเมนูให้ เอฟ ซี สักหน่อยนะครับเนาะวันนี้น่าจะเป็นคั่วแคนะครับ คั่วแคให้เพื่อนๆและ ผู้ติดตามได้ดูกันนะครับ
คั่วเซให้ล้ม
ก่อนอื่นนะครับเนาะทำการ เอาไส้และขี้มันออกก่อนนะครับ ทำความสะอาดนะครับทำความสะอาดเขียดก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะทำเมนูนะครับ ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับเนาะใช้เวลานิดนึงทำความสะอาดเขียดนะครับต้องเอาไส้มันออกให้หมดเลยนะครับ จากนั้นก็นำไปลาบให้ละเอียดหรือว่าอยู่ที่เราครับ จะเอาละเอียดหรือว่าทุบชิ้นก็ได้นะครับทำการทำแค ผักนะครับที่ผมเตรียมมานะครับก็มีผักชะอมนะครับ ผักชีฝรั่งนะครับ แล้วก็มีผักแค่ผัก สลิดนิดๆหน่อยๆนะครับที่จะนำการผสมผสานในการคั่วแคเขียดวันนี้นะครับ ส่วนเครื่องพริกนะครับเนาะหลักๆเลยคือข่านะครับ ข่าตะไคร้นะครับแล้วก็ขมิ้นนิดหน่อยนะครับ เพื่อเป็นการดับคาวนะครับ ส่วนดอกหอมต้นหอมก็สามารถใส่ได้ตามที่เราชอบเลยนะครับ พริกประมาณสัก หกถึงเจ็ด เม็ดได้นะครับ ตามให้ละเอียดอันนี้ขมิ้นนะครับ ใส่เล็กน้อยพอนะครับ ครับนะครับโขลกละเอียดเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะไปเตรียมครับเครื่องผักนะครับต้องมาทำการหั่นนะครับ
เห็ดลมเท่านะครับ
ลมนะครับเป็นเห็ดลมแห้งนะครับก็นำมาแช่น้ำไว้นะครับ แช่น้ำแล้วก็หั่นนะครับ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับเพื่อจะได้รับทำรับประทานง่ายหน่อยนะครับ
ผักชีฝรั่ง
อ่าตอนนี้นะครับอ่าเครื่องเตรียมพร้อมพริกพร้อมหมดแล้วนะครับ อ่าทำไมผมต้องใช้น้ำมันพืชนะครับอ่าบางคนว่าเป็นอาหารเมืองไม่ต้องใช้น้ำมันพืชก็ได้โอเคครับถ้าไม่ใช้น้ำมันพืชนะครับให้ใช้น้ำก็ได้นะครับ แต่ที่เลือกน้ำมันพืชคือผมอยากได้กลิ่นหอมของน้ำพริกนะครับ ใช้น้ำเปล่านะครับราดลงสักหน่อยนะครับ แบบนี้เลยนะครับตามคลิปเลยนะครับจากนั้นผมจะเอาเขียด อ่าครับเทลงไปนะครับคั่วกับน้ำพริกนะครับให้มันเข้ากันนะครับ เดี๋ยวก็พยายามเติมน้ำนิดหน่อยนะครับเติมน้ำเรื่อยๆนะครับเพื่อให้ อ่าเขียดมันสุกนะครับ เพื่อมันไม่ให้แห้งติดกระทะนะครับแบบนี้เลยนะครับ อ่าเมนูนี้นะครับอ่าเพิ่งหัดทำนะครับ เราอย่าว่ากันนะครับ อาจจะมีการลัดขั้นตอนนิดหน่อยนะครับอ่าเครื่องอาจจะไม่ครบนะครับ เดี๋ยวจะพัฒนาคลิปให้ดีกว่านี้นะครับ ทำการคั่วนะครับ เห็ดลมแห้งนะครับ เขียดนะครับ ให้สุกนะครับ สุกเลยนะครับ ถ้าสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเติมผักนะครับ ผักที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้สักครู่นะครับ เป็นผักชะอมนะครับ แล้วผักต่างๆที่ผมได้แนะนำไปข้างต้นนะครับ ระหว่างคั่วนะครับ อย่าลืมดูนะครับ ถ้ามันแห้งสามารถเติมน้ำได้เลยนะครับ เติมน้ำนะครับ แบบนี้เลยนะครับ คั่วจนมันสุกได้ที่โอเคแล้วปรุงรสตามใจชอบเลยนะครับน่าจะใส่รสดีนิดหน่อยนะครับ ใส่น้ำปลานะครับ อยู่ที่เราเลยนะครับ ระหว่างทำนะครับ อย่าลืมชิมด้วยนะครับ เดี๋ยวมันจะไม่อร่อยนะครับ อย่าลืมปรุงรสนะครับ ด้วยรสดีหรือว่าผงชูรสน้ำปลา นะครับ คั่วไปเรื่อยๆนะครับนะครับ เติมน้ำนิดหน่อยนะครับ ถ้ามันโอเคแล้วนะครับ ถ้ามันสุกได้ที่แล้ว เราก็สามารถตักใส่จานได้เลยนะครับ สามารถนำไปรับประทานกับข้าวสวยหรือว่าข้าวเหนียวก็ได้นะครับ สามารถเสิร์ฟได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามชมครับจนจบคลิปนะครับ และสามารถนำเมนูที่ผมแนะนำไป ลองทำดูนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ ถูกกดถูกใจ ซับสไครบ์ นะครับ ขอบคุณครับ มาครับเพื่อนๆกินข้าวด้วยกันครับ โอเคครับ นะครับกินข้าว